สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา Pause นะคะ ก็คือพักช่วงเวลาพักนะคะ เวลาพักของนักเรียนให้เขาครึ่งชั่วโมงนะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาอย่างอื่นต่อไป ช่วงเป็นครูก็คือเป็นครูช่วงเป็นแม่ก็คือเป็นแม่นะคะ แยกแยะหน้าที่ช่วงเป็นเมียก็คือเป็นเมีย <laughs> นะพี่น้องอ่ะตอนนี้ก็แป๊บนึงเฮ็ดแล้วนะพี่น้องแล้วก็ต้องมาเฮ็ดอย่างอื่นอีกให้มันฮอดเวลาสิบเอ็ดนาฬิกานะพี่น้องฮอดสิบเอ็ดนาฬิกาก็คือเลิกโรงเรียนนะสิบเอ็ดนาฬิกาเลิกโรงเรียนพอเฮ็ดแล้วเฮาก็เฮ็ดเป็นอย่างเป็นอย่างไว้นะพี่น้องก็คือมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันวันพฤหัสเนาะเฮาก็อ่ะเฮ็ดเป็นอย่างเป็นอย่างไว้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะเฮ็ดเป็นให้มันเรียบร้อยหน้าที่เฮาเฮาต้องรู้หน้าที่เฮาว่าเออช่วงนี้อ่ะช่วงนี้ลูกอยู่บ้านช่วงนี้ลูกอยู่บ้านเรียนหนังสือเฮาต้องปรับหน้าที่ของเฮาล่ะก็คือว่าอันใดที่ว่าช่วงเช้าที่เฮาเคยเฮ็ดมันบ่ได้จำเป็น มันอาจสิจำเป็นทุกอย่างแล้วถ้าเราคิดว่าทุกอย่างจำเป็นอ่ะเฮาสิบ่มีเวลานะพี่น้องอ่ะตอนนี้เฮาก็เฮ็ดหน้าที่เป็นครูเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็พักเที่ยงเป็นเอ้ยบ่แม่นพักเที่ยงพักอ่า Pause ก็คือพักให้เด็กน้อยเขาพักอ่ะครึ่งชั่วโมงนะคะครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเฮาก็มีเวลาเฮามาได้สิมาเว้าเรื่องนี้สู่ฟังพี่น้องสิมาเว้าเรื่องนี้ก็คือคำเว้าของคนเซบาสเตียนเซบาสเตียน
Sebastian, die Mama schreit dir.
เราปิดประตูให้แม่ด้วย นิกปิด no นิกนิก vergessen zum Kiosk bezahlen, okay? Ein Euro fünfzig und ähm
Na, Yam Yam Nudel nicht als fünfzig, das war zu viel.
ต้องซื้อของในซื้อของนะเวลา Pause ต้องซื้อของ
Ich bezahle bis also.
Schau mal, ich Post, oder? แล้วก็ปิดประตูให้แม่ด้วยนะอ่ะ Post ist da.
Mama.
Ja, Post ist da. Post ist da. Ja. Ja. Ja.
Mama, das ist der wirklich Hose.
อ่ะเวปิดประตูให้แม่ด้วยนะ ปิดประตูด้วย โอเคนะอ่ะน้องพี่น้องสิมาเว้าเรื่องนี้สู่ฟังนะคะ ก็คือว่า เรื่องที่สิเว้าก็คือเป็นเรื่องของปากคน ปากของคนทางบ้านนะคะสวัสดีค่ะบ่ว่าทางบ้านบ่ว่าทางไหนดอกพี่น้อง ทางใกล้ทางไกลทางใดก็สร้างคู่มื้อนี่ปากคนมันลอยมากับอันลอยมากับอินเทอร์เน็ตลอยมากับอัน YouTube ลอยมากับ Facebook นะพี่น้องปากคนมีทั้งดีและไม่ดี วิธีที่เราจะไม่เป็นทุกข์ก็คืออย่าเอาคำบอกของคนมาใส่ใจเฮานะคะ ก็คือหัวข้อในมื้อนี้ก็คือ โอ้ยคือสิสำบายเนาะได้ผัวฝรั่งคือสิสำบายเนาะแม่ได้ผัวฝรั่งคือสิสำบายเนาะฮัลโหล
Ach, ist Gott.
Das ist der Unterricht.
Jetzt mal Grüße Gott.
Okay.
Und jetzt haben wir Pause.
Ja, so ist er gar nicht.
Pause halbe Stunden und da darf haben wir da.
Mhm.
Ja, Hausaufgaben.
Ja, wer, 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 was macht er?
Der Herr Rektor?
Bin der, bin der Rektor.
Was macht er mit ihm?
Hausaufgaben korrigiert.
Haben wir ja so einen, haben wir so einen, ja, sagen wir mir, haben wir so einen Zettel gekriegt, da haben tausend
Was macht der Lehrer?
Material.
Zettel, was du das machen musst, mit Lösungen und alles drum und dran, das müssen wir ja den Unterricht machen.
Ja, genau, da alles da.
Was kannst du der Lehrer machen immer?
Ja, machen wir ja eh.
ปิดประตูด้วยป๊าป๊า
Ich bin der Rektor, das heißt,
Ich ist der
คุณผอ.เปิดประตูด้วย
ja,
Danke schön
so läuft aber das so.
นะคะอ่ะนะก็คืออันได้ลูกเขยฝรั่งก็สิสำบายเนาะคำเว้าหลายๆคนที่เฮาได้ยินมาแค่ได้ยินมานะถ้าเราได้ยินมาปุ๊บสิ่งสำคัญที่สุดอย่าเอามาใส่ใจอย่าดึงสิ่งเหล่านี้มาใส่ใจเพราะว่าถ้าเราดึงคำพูดของคนทุกคนมาใส่ใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจิตมันฟุ้งซ่านจิตมันวุ่นวายสุดท้ายก็เป็นโรคจิตเป็นบ้าจิตบ่สงบเห็นไผกะระแวงเห็นไผกะย่านย่านคำเว้าเขาย่านนั้นย่านนี้อ่ะนะคะมันนี่ก็สิมาเว้าเรื่องนี้สู่ฟังว่าวิธีที่วิธีทำไม่ให้ตัวเองเป็นทุกข์กับคำพูดของคนถ้ามีคนมาบอกว่ามีคนไปถามเอื่อยเฮาเนาะอุ้ยเอื่อยมันได้ผัวฝรั่งเนาะก็คือแบบอุ้ยคือสิสำบายเนาะมันเกี่ยวหยังกันพี่น้องฟังเด้อมันเกี่ยวหยังกันคือเราได้ผัวฝรั่งคือบ่ซื้อทองให้เอื้อยใส่คือบ่ซื้อทองให้พ่อแม่ใส่คือบ่ซื้อบ้านคือบ่เฮ็ดนั่นคือบ่เฮ็ดนี่ให้พ่อแม่คือบ่ซอยเอื้อยซอยน้องซอยซอยลูกซอยเต้านะนี่คือคำเว้าของคนในหมู่บ้านหรือว่าคำเว้าของคนที่เขาแบบรู้จักเราผิวเผินเรามาแต่งงานกับฝรั่งเราไม่ได้แต่งงานกับตู้ เอ ที เอ็ม เราไม่ได้แต่งงานกับกับเงินนะเราไม่ได้แต่งงานกับเจ้าของธนาคารหรือไม่ได้เราไม่ได้แต่งงานกับถึงแม้เราจะแต่งงานกับเจ้าของธนาคารเราจะแต่งงานกับคนรวยมากๆเงินของเขาไม่ใช่ของเราพี่น้องคิดดีๆคิดลึกๆก่อนเจ้าจะไปบอกให้เมียฝรั่งเมียฝรั่งทุกคนนะคะพี่น้องบ่ได้คือกันบางคนเขาอ่ะอันนี้เรื่องของบางคนไปสร้างบ้านไปซื้อดินไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันนี้เมียฝรั่งอีกคนนึงเราก็เมียฝรั่งแต่ว่าคือการใช้ชีวิตของคนเราต่างกันการดำรงชีวิตต่างกันความคิดต่างกันคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างต่างกันพี่น้องเราจะไปเอาชีวิตของมาดามของเมียฝรั่งแต่ละคนมาปนกันไม่ได้นะ <coughs> อย่างเฮาเนี่ยเฮาเป็นแบบของเฮาแบบนี้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียงรวยผัวรวยใช่ไหมผัวรวยก็ส่วนของผัวเขาไม่ให้เราเราก็ไม่มีสิทธิ์แม่นบ่พี่น้องอย่าไปคาดหวังอย่าไปอยากได้สมบัติของคนอื่นอย่าไปอยากได้ของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเราผัวเมียกันก็จริงแต่ถ้าเขาไม่ให้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วทำไมเราต้องมานั่งงอมืองอเท้าอยากได้สมบัติของเขาอุ้ยผัวรวยนั่นเนี่ยรอให้เขาตายแล้วใครจะตายก่อนใครอันนี้ไม่รู้อยากได้แต่ของเขามัวจับผิดจับจ้องแต่อยากได้ของเขาสุดท้ายเราตายเองเราตายก่อนที่เราจะได้ของเขา เราไม่พอใจไงเราหวังอยากได้เงินคนนั้นหวังอยากได้เงินคนนี้คิดว่าอุ้ยมันได้เงินเยอะนะมันทำงานได้เงินเดือนดีนะมันได้ผัวรวยนะไปขอมันหน่อยไปยืมมันหน่อย ทุกทุกคนไม่ว่ารวยหรือจนเขามีหน้าที่ที่จะทำเขาได้เงินมาเขาก็ต้องเอาไปหมุนใช้อย่างอื่น เขาไม่ได้มีเงินมาเพื่อที่จะให้คนยืม นะพี่น้องอันนี้คือความจริงแคทอยากสิบอกสุผู้สุคนเลยชีวิตของเขาพออยู่พอเพียงชีวิตของแคทเนี่ยแคทไม่มีหนี้ก็จริงนะแต่แคทก็มีสิ่งที่ต้องใช้ แคทไม่อยากมีหนี้มีสิน เพราะแต่ก่อนบอกได้คำเดียวว่าหันไปขวาเจ้าหนี้หันไปซ้ายเจ้าหนี้เงยขึ้นฟ้าเจ้าหนี้เงยลงดินงายหน้าลงดินมีแต่เจ้าหนี้เจ้าหนี้เจ้าหนี้ ทุกวันนี้ไม่อยากเป็นเจ้าหนี้แล้วก็ไม่อยากเป็นลูกหนี้เพราะอีหยังการเป็นหนี้นะทำให้เราไม่มีเวลาทำให้เราสูญเสียสิ่งที่ สิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตไป แคทบ่อยากเป็นหนี้ผู้ใดแล้วก็บ่อยากให้ผู้ใดมาเป็นหนี้นี่คือสิ่งที่แคท ทำอยู่ทุกวันนี้ฝึกจิตของตัวเองความสงสารมันทำให้เราเป็นทุกข์ ความสงสารเป็นบ่อกเกิดแห่งที่มาของความทุกข์สงสารปุ๊บโอ้ยอย่าให้กูได้มีเด้อนี่แหละพูดคำนี้ออกมาทีไรก็ไม่มีสักที ไปเห็นคนขอทานอย่าให้กูมีเด้อกูสิได้กูสิมาซอยเขานี่แหละสาปแช่งตัวเองตั้งแต่เห็นคนขอทานละอย่าให้กูมีเด้อเห็นไหมอย่าให้เจ้าของมี พูดคำนี้ออกมาเมื่อไหร่อย่าให้กูรวยเด้ออย่าให้กูมีเด้อเห็นไหม ปากหมา พูดกับตัวเองสาปแช่งตัวเองทำไมไม่พูดคำว่าโอ๊ยเนาะชีวิตไผชีวิตมันทากูมีพูดคำนี้สิหรือว่าฉันมีแล้วหรืออีหยังก็ได้แต่อย่าไปพูดคำว่าอย่าให้กูมีเด้อเห็นไหมพอมันจะมีหน่อยมันก็มีไม่ได้มันก็รวยไม่ได้เพราะว่าอย่าให้กูรวยเด้ออย่าให้กูมีเด้อ เว้าสาปแช่งจะขวางปากบ่ดีปากหมานะพี่น้องอ่ะหันกลับมาเว้าเขาเรื่องต่อ มีลูกเขยฝรั่งคือสิคือสิสำบายเนาะอันนี้ได้ยินมานะคะพี่น้อง มาฟังคนที่เขาถามนะพี่น้องมีลูกเขยฝรั่งพี่น้อง ไปถามแม่แคทได้มีลูกเขยฝรั่งลูกส่งเงินให้ใส่เดือนเท่าใด ส่งเงินให้ใส่เรื่องเธอก็สองพันสามพันบ่ได้ใส่บ่ได้ส่งให้เป็นแสนเป็นล้านพี่น้องเพราะว่าลูกก็ต้องใส่เงินลูกก็ต้องกินต้องใส่ลูกก็มีชีวิตคือกันลูกยังบ่ทันได้ตายลูกยังเป็นของสดพี่น้องส่งให้พ่อแม่ตลอดบ่ให้ขาดแต่บ่ได้ส่งหลายนะพี่น้องยังลูกยังเต่าคือกันเราจะเราไม่ส่งเงินพร่ำเพรื่อเพราะเงินมันไม่ได้มันไม่ได้ใช่ตื่นมากดกิ่งเหมือนกับกดกิ่งปุ๊บนะพี่น้อง อ่าเหมือนกับไปรษณีย์เหมือนกับยังกับหนังสือพิมพ์มาส่งหน้าบ้านทุกวันไม่ใช่นะคะไม่ใช่ว่าเปิดตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วเงินจะมากองอยู่หน้าบ้านเหมือนหนังสือพิมพ์ไม่ใช่นะพี่น้อง เราต้องทำงาน เราต้องทำมาหากินช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เราไม่รู้ว่าโรคโรคหรือว่าภัยธรรมชาติจะมาหาเราเมื่อไหร่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเก็บเล็กผสมน้อยเผื่ออนาคตคำว่าเผื่ออนาคตไม่ใช่เผื่อกินเผื่ออยู่แต่เพื่อเราแก่เราเฒ่าถ้าเฮาเฒ่ามากเงินในอนาคตนั่นก็คือสิได้มาเบิ่งเฮาตอนเฮาเฒ่า นะพี่น้องทุกวันนี้เก็บเงินเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บทุกเดือน วันเดือนละสามร้อยบ้างเดือนละสองร้อยบ้างเก็บทุกเดือนเพื่ออนาคตในยามเราแก่เราเฒ่าไม่ใช่แค่แก่เฒ่าหรือว่าเพื่ออนาคตตอนที่ฉันเข้าโรงบอกโรงพยาบาลยังกะว่าไปเราไม่รู้อนาคต พี่น้อง ไม่อย่าไปคิดจะหวังพึ่งใคร อย่าไปหวังพึ่งใครพึ่งตัวเองตอนที่ตัวเองยังพึ่งตัวเองได้นี่แหละ เหตุงานก็เก็บเก็บเพื่อเจ้าของคำว่าเก็บเพื่ออนาคตเก็บกันตายหรือว่าเก็บอย่างย่ามบ่มีมากก็ไปดึงเงินในส่วนนั้นมาใส่ ตอนนี้คุณพ่อแคทเข้าโรงพยาบาลตอนนี้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม แต่แคทก็ไม่ได้ทำให้จิตแคทวุ่นวายไม่เคยทำให้จิตตัวเองฟุ้งซ่านเพราะว่าแคทไม่ประมาทในการใช้ชีวิต นะไม่ว่าใครจะว่ายังไงไม่สร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ไม่ซื้อทองไม่ช่วยพี่น้องใช้หนี้เอาพี่น้องคอยไปได้ไปยืมหนี้ยืมสินกับพี่กับน้องเพิ่นยืมเองเพิ่นก็ต้องใส่เองชีวิตไผชีวิตมันลูกก็เหมือนกันลูกเขายืมเงินเพื่อความอยู่รอดของเขาเราไม่ไปยืมกับเขาเขายืมแล้วเขาก็ต้องใช้เอง เราไม่เป็นทุกข์กับใคร ไม่เป็นทุกข์กับปากของใครไม่ว่าใครจะว่าเรายังไงก็แล้วแต่ได้ผัวรวยแล้วลืมพี่ลืมน้องได้ผัวรวยแล้วลืมลูกลืมเต้าปากของเขาแคทไม่ซีเรียสแคทไม่เอาสิ่งเหล่านี้มามา มาบั่นทอนชีวิตแคทในปัจจุบันนะพี่น้องบ่พี่น้องเว้าก็สร้างเขาคำพูดของเขาไม่ทำให้เรามีอยู่มีกินขึ้นนะ อย่าไปใส่ใจหลายหลายคนก็บอกว่า อ่าคอยทิมลูกทิมเต้าเขาว่าคอยบ่ดีเขาว่าคอยมาอยู่เมืองนอก บ่ส่งเงินให้ลูกให้เต้าบ่ส่งเงินให้พ่อให้แม่บ่ซอยพี่ซอยน้อง เอ๊ะมานั่งคิดลึกๆนะและยามที่เราไม่มีมายามที่เราจะตายมายามที่เราป่วยเราไข้แล้วใครช่วยเราได้บ้าง บ่มี เราต้องช่วยตัวเองนะคะ ไปรษณีย์มาคำพูดของเขา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คนที่เขาไม่รู้จักเราดีพอเราอย่าเอามาใส่ใจ บอกก็สร้างเขาก็บอกว่าเราทิ้งลูกอืมเราทิ้งไหมเราก็ไม่ได้ทิ้งนะนะไผสิว่าเฮาถิ่มไผสิโกรธเฮาไผสิสร้างเฮาไผสิเกลียดเฮาก็สร้างเขา เราไม่ต้องเอาคำพูดของเขามาใส่ใจ ไม่งั้นเราจะไม่เราจะไม่มีความสุขเลยเราจะมีแต่ความฟุ้งซ่านมีแต่ความทุกข์ใจมีแต่ความลำบากใจ นะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะไผสิว่าหยังก็สร้าง ทุกวันนี้เนี่ยคือคำพูดของคนแคทคิดว่ามันเป็นลมมันเป็นพายุมันเป็นภัยธรรมชาตินะมันเป็นภัยธรรมชาติใครจะว่าให้เราเราจะได้ยินมาจากใครก็แล้วแต่หรือว่าเราจะได้ยินด้วยตัวเราเองก็แล้วแต่แคทจะคิดว่าคำพูดของคนมันเป็นลมมันเป็นพายุโซนร้อนมันเป็นพายุที่เข้ามาทำร้ายเราถ้าเราไม่เปิดประตูรับมันสักอย่างในบ้านเราก็จะไม่มีปัญหา คำว่าในบ้านก็คือในจิตใจของเราก็จะไม่ทุกข์ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะนี่คือสิ่งที่แคทคิดแล้วก็ทำปฏิบัติด้วยตัวเองอยู่เสมอ อย่าไปสงสารใครพร่ำเพรื่ออย่าไปเอาคำพูดของคนที่ไม่รู้จักเราดีพอคำพูดแย่ๆมาใส่ใจเพราะมันจะทำให้เราเป็นทุกข์เราเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเป็นทุกข์แต่เราเกิดมาเพื่อที่จะ มาสะสางนะมาสะสางก็คือทำยังไงจะไม่ให้เป็นทุกข์นะทำยังไงไม่ให้เป็นทุกข์ก็คืออย่าเอาจิตไปผูกไว้กับสิ่งใด อย่าเอาจิตไปผูกไว้กับใคร อย่าเอาจิตไปพัวพันกับสิ่งรอบข้างสิ่ง ทางโลกมากนะพี่น้อง เฮาสิเป็นทุกข์เฮากับอ่ะสงสารได้ อย่าให้อะไร
Ich mag einmal bestimmt Lehrerin sein.
Ja ตอน ja momentan ich bin nicht Lehrerin jetzt ich bin Mama สวัสดีครับตอนนี้ฉันเป็นมาม่าฉันไม่ใช่
Ah.
Lehrerin
Darf ich das nehmen oder soll, was soll ich bezahlen?
Ja, du darfst alles und dann nimm bezahlen.
Ja, wie viel? Muss ich für Jam Yam Yam Nudeln?
Ja. Ja, und Geld doch hier liegen.
Ja, wie viel kostet das?
ein Euro fünfzig.
Das ist schon viel. Aber okay.
Handeln wir, handeln wir. Ich sag ein Euro fünfzig.
What's zwanzig?
eins zwei, ein fünfundzwanzig. Halb, halb. Ein bleibt noch.
Okay, okay.
Okay.
Handel.
ช่วงเผาเสือเพิ่นนะพี่น้องช่วงเผาเสือเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าซื้อซื้อมาม่าได้บ่เลยหันเลยต่อรองราคากันเพิ่นถามว่าจักบาทนั่นหนึ่งยูโรห้าสิบเพิ่นบอกว่าโอ้คือแพงแต่เพิ่นว่า ต่อได้บ่ก็เลยบอกว่าต่อกันเพิ่นต่อหนึ่งยูโรยี่สิบแต่ข่อยบอกว่าอ่ะหนึ่งยูโรยี่สิบห้าซะอ่ะโอเคเพิ่นก็เลยโอเคได้อ่ะนะคะต้องต่อกันต้องต่อรองกันนะสิไปหยิบหยิบไปกินมั่วซั่วบ่ได้ต้องเข้ามาถามกันว่าฉันซื้อได้บ่ฉันกินได้บ่ส่วนกินกับส่วนกินพี่น้องทำธุรกิจก็คือธุรกิจธุรกิจไม่เกี่ยวกันนะพี่น้องผัวนี่ผัวเขามาผัวผัวเข้าร้านผัวก็ต้องซื้อเหมือนกัน เนี่ยอยากเจ้าอยากกินมาหมอกมาหมาเจ้าอยากกินอีหยังเจ้าอยากได้อีหยังเจ้าต้องซื้อ เพราะว่าของที่เรากินส่วนตัวเราก็มีอยู่ในครัวของเราส่วนในร้านก็คือต้องซื้อบ่ว่าผู้ใดหน้าไหนก็ไม่เว้นลูกก็ต้องซื้อผัวก็ต้องซื้อมันไม่เกี่ยวกันธุรกิจนะธุรกิจไม่มีพี่ไม่มีน้องธุรกิจก็คือเพื่อนร่วมโลกใครอยากซื้อใครอยากกินก็ซื้อใครอยากสั่ง ก็ต้องจ่ายนั่นแม่นเราพี่น้องแค่นี้ละเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องแยกแยะให้เป็นพี่น้องถ้าเราอยากมีความสุข ร่วมกับเพื่อนร่วมโลกเราก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบแม่นบ่พี่น้องทางโลกนี่คือกฎหมายกฎระเบียบกฎกฎหมายแล้วก็ระเบียบวินัยนี่สิคุ้มครองเฮา ความตรงไปตรงมาจะคุ้มครองเราแต่ทางธรรมทางจิตวิญญาณก็คือ กฎแห่งกรรมเท่านั้นเราทำอะไรเรารู้แล้วเราก็จะได้รับสิ่งนั้นเองนะพี่น้องเฮ็ดดีเฮาก็ฮู้คนว่าเราทำดีแทบตายคนว่าเราทำชั่วก็เรื่องของเขาเรารู้ว่าสิ่งนี้มันดีนะพี่น้องอย่าไปคัดค้านใครอย่าไปต่อต้านใครถ้าเขาว่าไม่ดีก็เรื่องของเขาไม่เป็นไรนะพี่น้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดนะพี่น้องอยู่ในศีลธรรมเนาะ นั่นแหละนะก็คือวางว่ายังไงว่าเฮาอย่าไปเลี้ยงคนเราอย่าไปเอาวัตถุเลี้ยงคนแต่ให้เราเอาคำพูดดีๆเอาธรรมะเอาศีลธรรมเนี่ยเลี้ยงกันนะพี่น้องเนาะนะทางด้านจิตวิญญาณนี่สำคัญสำคัญทางสังขารก็สำคัญเรื่องการอยู่การกินนะการกินปัจจัยสี่ทางโลกนี่สำคัญนะทางในใจเฮาก็คือความสงบฝึกจิตให้เข้าใจชีวิตฝึกจิตให้อภัยฝึกใจให้สงบฝึกจิตให้ปล่อยให้วาง ปล่อยวางกับทุกคนบ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้น คุณพ่อเข้าโรงพยาบาลได้จักมื้อละบุจำบ่ได้คุณแม่ว่าอะใส่ท่อหายใจสอดสายหายใจใส่แพมพอกแพมเพิร์ดนะคะพี่น้องก็คือเว้าบ่ได้เนาะก็คือว่า คือพ่อป่วยพ่อป่วยน่ะเป็นหน้าที่ของพ่อเฮาซอยพ่อบ่ได้ไม่มีใครอยากป่วยเราช่วยเราช่วยท่านให้ฟื้นไม่ได้เราหน้าที่คุณหมอก็คือหน้าที่ดูคนป่วยนะพี่ น้องอืม
Mama, schau. Euro,
อือหือ
zwanzig, ein, zwei Euro, ein Euro,
Ein Euro
zwanzig,
ja fünfundsiebzig super gut Dankeschön Daher gell
fünfundzwanzig. Mhm, Mama, das benutze ich
mhm.
dann für vorne,
Ja
wenn wir essen dann. Dann tue ich das, äh, da wo man halt Sachen ausholen kann, dann tue ich dann die Nudeln rein
okay Heute Abend essen wir ja
und dann tue ich Yam Yam Nudeln so.
Ah, hast du recht. Ist gut.
Das ist, das hebe ich jetzt auf.
Super, gut. อ่าฮะนะพี่น้องเนาะก็คือว่า คือเพิ่นคือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกแหละทุกคนมีหน้าที่ของเจ้าของคุณหมอก็มีหน้าที่ดูแลคนไข้นะหน้าตอนนี้เราป่วย เราทำอะไรได้ เราทำอะไรไม่ได้ เราต้องฝึกจิตเราอย่างเดียวสังขารมันเดินไม่ได้ แต่เราก็ฝึกจิตได้ ฝึกจิตให้เข้าใจว่าเออมันเป็นเช่นนี้นะการเจ็บป่วยหรือว่าเป็นนั่นเป็นนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะอย่างแบบนี้เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นส่วนหนึ่งของทุกคนเป็นสมบัติของทุกคน ไม่มีใครหนีพ้นมีเกิดมีเหี่ยวย่นมีแก่มีเจ็บป่วยมีตายนี่แหละคือสมบัติของเฮาที่มันเป็นมรดกของเราที่เราไม่สามารถโอนให้ใครได้เพราะทุกคนมีเหมือนกันได้ไหมน้องอ่านั่นแหละค่ะแคทกับสิขอตู่เนาะสิเบิดเวลาเผาเซอร์แล้วสิเป็นคู่ต่อแล้วนะคะจะเป็นครูอีกครึ่งชั่วโมงถึงอ่าสิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดนาฬิกาก็จบแล้วนะคะจบการสอนหลังจากนั้นก็เป็นคุณแม่ต่อนะพี่น้องนะนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปเอาคำยุแยของคนอย่าไปเอาคำเว้าของคนมาเป็นปัญหาของเจ้าของเพราะเราก็มีปัญหาของเราอยู่แล้วเราจะมีเงินหรือเราไม่มีเงินใครจะว่าเราเอ้ยรวยรวยรวยมากมายยืมเงินแค่นี้ยังจะมาตามเอาค่ะพี่น้องคือว่าคำว่ารวยมากมายเนี่ยเงินก็คือเงินสิ่งที่เขาต้องใช้ถ้าคุณไม่ถ้าคุณบอกว่าเงินแค่นี้ยังจะมาตามเอาแล้วคุณมายืมทำไมเงินแค่นี้ถือบ่พี่น้องนะก่อนสิเว้าให้เขาก่อนสิเว้าอีหยังกระซ่างค่อยเฮาคิดแหละเขาหนึ่งก่อนว่าเออถ้าฉันเป็นเขาฉันก็คงทำแบบนี้เหมือนกันอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะนะเอาละอย่าให้ความหวังใครแล้วก็อย่าไปรอความหวังจากใครทำเท่าที่เราทำได้พอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ขอบคุณสิ่งที่มีทำเท่าที่เราทำไหวอันไหนไม่ไหวเราก็ปล่อยละวางลงซะนะพี่น้องอย่าไปคาดหวังกับไผอย่าไปคาดหวังกับสิ่งใดเฮ็ดให้มันดีเฮ็ดหน้าที่ของให้มันดีทำตามหน้าที่แล้วเฮ็ดให้มันทุกสิ่งทุกอย่างก็สิดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อย่าไปคาดหวังเฮ็ดให้มันดีก็เหมือนกับเราปลูกผักเนี่ยถ้าเราไม่รดน้ำไม่พรวนดินมันก็บ่ได้ผักนะพี่น้องถ้าเฮาบ่ต้องไปคาดหวังแค่ว่าเฮ็ดไปตามนั่นล่ะอ่ะปลูกผักรดน้ำพรวนดินปลูกผักรดน้ำพรวนดินจักมื้อก็ได้กินแล้ววะนะจักมื้อมันก็ถึงเวลาเนาะก็คือเฮาตั้งท้องอีกเฮาตั้งท้องอย่าไปคาดหวังอย่าไปภาวนาขอให้ลูกออกมาเถอะขอให้ลูกออกมาบ่ต้องพี่น้องถึงเวลามันจะออกเองเก้าเดือนสิบเดือนมันก็ถึงเวลามันก็ออกทุกอย่างให้เวลาเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องเนาะอ่ะแคทกับขอตัวด้วยพี่น้องถ้าฟังแล้วดีมีประโยชน์ก็แบ่งปันกันได้หรือว่าถ้าเจ้าคิดว่าเออคำเว้าของข่อยคำนี้มันสะกิดใจเจ้าอยากคอมเมนต์ก็คอมนะพี่น้องสำหรับตัวแคทแล้วทุกคนถูกในแบบของทุกคนทุกคนใช้ชีวิตและเขาใช้ชีวิตในแบบของเขานะพี่น้อง อย่าไปอย่าไปคัดค้านอย่าไปต่อต้านในสิ่งที่เขาเฮ็ดในสิ่งที่เขาทำเพราะว่าใครทำคนนั้นก็ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์เองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแคทกับขอตัวด้วยพี่น้องด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ